สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฮานอยปกตินี่ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับออกเวลา สิบแปด นะครับ สิบแปด ก็คือหกโมงเย็นนะครับของประเทศไทยนะ ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะ เวียดนามปกตินะครับอันนี้นะ เวียดนามไม่ปกติไม่มีนะครับ มีแต่เวียดนามปกติออกเวลาหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดถูกใจกดติดตามตลอดมานะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะขอให้ดวงดีว่าแต่พูดง่ายๆดวงดีดวงแข็ง ดวงรับเงินรับโชค เฮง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 ว่างั้นแต่พูดง่ายๆก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับ เอามาชมกันเลยนะครับว่ามีเลขอะไรบ้าง จดเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวนะ จดเอาทุกตัวจื้ออ่าครับ ให้เวลา สองนาทีครับจดไปเลยใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ทันนะครับจดทันนะครับตามนั้นกันแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็มีตามนี้ครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับวันนี้ได้เฮได้กรีดกันนะครับกรีดโชคดีนะกรีดโชคดีนะครับสวัสดีครับ